เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม รถเกี่ยวข้าวพร้อมเกี่ยวข้าวโพดแล้วครับ ของโชควีการช่างครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Super Junior ครับ Super Junior ปากเกี่ยว2.70 เมตรครับตู้5 ฟุตครึ่งครับอุ้มอยู่มา2 ตันครับ ตัวนี้พิเศษคือมีปากเกี่ยวข้าวโพดพร้อมครับแล้วก็ พร้อมหัวแอร์ครับตัวนี้ครับ นี่ครับปากเกี่ยวข้าวโพด เห็นเพื่อนอยากชมครับผมก็เลยมารีวิวให้ดูครับ ข้างในสบายครับสบายมากเย็นฉ่ำครับ ข้างหน้า ตัวนี้เราใส่หัวข้าวโพดครับหัว4 แถวครับ มีระบบคลายคอเหมือนทุกอย่างเหมือนรถเกี่ยวทุกอย่างครับ นะครับ
แล้ว
ชื่อเจ้าของครับก้องกิดากรครับ นี่ชื่อของผมครับโชคดีการช่างครับ วันนี้ช่วงล่าง45 ข้อครับโรลเลอร์ล่าง10 ลูกครับบน2 ลูกครับ ตัวเดินเราใช้ของ โวเทคเตอร์ครับ ของเกาหลีหล่อใหม่ครับตัวนี้ครับ ข้างหลังครับ ตัวนี้เรา paint เป็นลายบับเบิ้ลบีครับเหลืองดำครับ หรือท่าน เจ้าของกิจการและเจ้าของรถท่านไหนครับที่สนใจ รถเกี่ยวข้าวครับหรือชอบสีสันตัวไหนครับสามารถติดต่อช่างวีนะครับบอกได้ครับเราทำตามสั่งครับ
แน่ แค่อะไร แค่ตัวนี้ลองไหมมีตัวรองคอ สบายนะ ไม่ดีเลย จะอยู่ ไม่มีกาวติด ไอ้ติดข้อไปก็ได้
เดี๋ยวเราพาไปดูภายในครับ
จับ
โอ้โห น้อง นี่ภายในครับ เราใช้ใส่กล้อง4 ตัวครับตัวนี้ครับ มองสะพานข้างหม้อน้ำ1 ตัวถอยหลัง2 ตัวแล้วก็เข้าบน มองบนเนี่ย ก็1 ตัวครับ ข้างในเราติดตั้งแบบ VIP ครับ นี่ระบบเดินหน้าครับซ้ายขวานี่คันเร่งครับ แล้วก็ยกหน้า ตามด้วยยกท่อตามด้วยกลางท่อตามด้วยปล่อยมอเตอร์ครับ และข้างล่าง2 ตัวคือข้างในสุดเป็นยกตู้ครับข้างนอกเป็นสับ ปล่อยข้าวครับ ระบบเครื่องเสียง พร้อม เดี๋ยวฟังเครื่องเสียง สุดท้ายครับ นี่ครับ เครื่องเสียง พวกสวิตช์ต่างๆครับ ระบบยิงลมครับชุดหน้าครับยิงลม เงียบข้างหน้า นี่ผมนั่งอยู่ที่เบาะคนขับครับ สามารถมองเห็นครับ ทัศนวิสัยคือดีมากครับ มองเห็นชัดครับ ระบบระบายความร้อนหม้อลงหม้อน้ำเรียบร้อย ท่านใดสนใจครับสามารถติดต่อที่ช่างวีได้เลยครับ ที่เบอร์โทรครับ 0810188054 ครับ ช่างวียินดีให้ บริการครับหรือให้ปรึกษาครับ คันนี้เราแต่งเรียบร้อยครับ ฝากติดตามผลงานนะครับฝากด้วยครับฝากด้วยครับ ครับสวัสดีครับ